สวัสดีครับ พบกับผมตี TKF ยูสคาร์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับมีรถดีๆ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ตรงหน้าผมเลยนะครับ เป็นรถ กระบะ All New นะครับ กระบะทำเงินนะครับ ขวัญใจ วัยรุ่นสร้างตัวเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับ เป็นรุ่น Hi-Lander ยกสูงนะครับ ก็บอกได้เลยว่าพบกับผมจะเจอรถดีๆ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวอีกแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าใช้เลยนะครับ ความโดดเด่นของ All New นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ก็กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็ ตัวอักษรนะครับเป็นสีแดงนะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ บอกได้เลยว่า คันนี้สวยงามจริงๆ แล้วก็ใช้มือเดียวด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นรถที่ปียังใหม่อยู่นะครับ ปี 2015 ผ่อนเบาด้วยนะครับ ตกเดือนละ 8,000 เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้ง่าย ๆแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับยังมีอุปกรณ์ออปชั่นนะครับมาจากโรงงานนะครับ แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ แล้วก็บันไดข้างครับที่มากับโรงงานนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างรุ่นนี้เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ และที่สำคัญมีกันชนท้ายนะครับ ก็ มาจากโรงงานอีกเช่นเคยนะครับ แถมมีพื้นปูกระบะไลเนอร์นะครับ รองรับแรงกระแทกจากการขนของนะครับ บอกได้เลยคันนี้ลูกค้าท่านใดได้ไปนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับ Isuzu All New Hi-Lander ปี 2015 คันนี้เลยนะครับ สีเป็นสียอดนิยมนะครับ ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ หรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ก็ ลองมาชมตัวรถดูนะครับ ท่านใดที่กำลังหารถดีๆ ไว้ใช้งานนะครับ ก็มาชมรถตัวจริงได้ก่อนตัดสินใจนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับจะได้เห็นคุณภาพของบอดี้ตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับ แล้วที่สำคัญอีกนะครับ ภายในนะครับก็ดีสะอาดนะครับ คนใช้คนเดิมใช้แบบรักษามากนะครับ เข้าศูนย์บริการ Isuzu ตลอดเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเข้าศูนย์บริการที่ดูแลบำรุงรักษาแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ มือเปิดของเราก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ
Okay.
ภายในนะครับไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับ ครับเรามาชมภายในกันนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ แผงข้างประตูนะครับก็เป็นโทนดำนะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพร้อมนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าซ้ายขวาด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็คอนโซลเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับเบาะดำนะครับ เดินด้ายตะเข็บแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับแอร์ เดิมๆเลยคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้ต้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมี ล็อกเทคนะครับ ล็อกเทคป้องกันการโจรกรรมนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงประกอบไปด้วย USB นะครับ AUX แล้วก็แผ่น CD นะครับ แล้วก็แอร์นี่บอกได้เลยว่าเย็นแบบฉ่ำๆเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำตรงคอนโซลนะครับ ทำให้น้ำเย็นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ภายในนะครับ เพดานนะครับก็ดูดีสะอาดนะครับ บอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นะครับ ก็ยังไงเรามาชมตัวรถกันอีกทีนะครับ ครับผมเรามาดูกระบะ ตอนท้ายกันนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ มีไฟเบรกหลังดวงที่3นะครับ เพิ่มความปลอดภัยและโดดเด่นนะครับ มีไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ แล้วก็มีพื้นปูกระบะ liner นะครับ ของแท้จากโรงงานเลยนะครับ เป็น D-Max Liner แล้วก็กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับ ก็ทุกอย่างบอกได้เลยว่าสวยปิ๊งนะครับ แล้วก็ดูปลอดภัยแน่นอนนะครับ อยากได้รถดีๆแบบนี้นะครับ ก็คอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม TKF ยุทธชาของเราด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจนะครับ โทรได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้รถแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ทางเราจะจัดสรรหารถดีๆ แบบนี้มาให้ลูกค้าแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ เอารถไปใช้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เอาไปผ่อนอย่างเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าเงื่อนไขดีๆ แบบนี้นะครับ ต้อง TKF ยุทธคาของเรานะครับ แล้วก็พบกับผมใหม่อีกทีนะครับ ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ